เป็นโรคไตแล้วยังไม่ต้องฟอกเลือดล้างไตนะคะ แต่เราจะต้องรู้ว่าเราเป็นโรคไตระยะที่เท่าไหร่ โรคไตจะมีด้วยกันหมด ห้า ระยะด้วยกันระยะ หนึ่ง ระยะ สอง ระยะ สาม เอ ระยะ สาม บี ระยะ สี่ แล้วก็ระยะที่ ห้า รวมทั้งหมด หก ระยะใหญ่ๆด้วยกันนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะต้องรู้ว่าไอ้ตอน จี เอฟ อาร์ ของเราเนี่ยที่ตรวจมาได้เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ เพื่อที่เราจะได้ไปดูว่าเราเป็นไตระยะที่เท่าไหร่โรคไตเนี่ยเขาจะแบ่งตามค่า จี เอฟ อาร์ นะ ถ้าเกิดว่า จี เอฟ อาร์ ของเราเนี่ยอยู่ในช่วง เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะแต่เริ่มเสื่อมเล็กน้อยระยะที่หนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่า จี เอฟ อาร์ เหลืออยู่ที่ หกสิบถึงแปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะแต่เริ่มเสื่อมระยะที่สองแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเป็นไตเสื่อมระยะสาม สาม เอ จี เอฟ อาร์ จะอยู่ที่ สี่สิบห้าถึงห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ระยะ สาม บี จี เอฟ อาร์ จะอยู่ในช่วง สามสิบถึงสี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ หรือถ้าเกิดว่า จี เอฟ อาร์ เราเหลืออยู่ที่ประมาณอ่าสิบห้าถึงยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะเป็นไตระยะที่สี่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าค่า จี เอฟ อาร์ ที่ได้ออกมาต่ำกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นคือแต่ระยะที่ห้าแล้ว เราจะต้องรู้ จี เอฟ อาร์ ของเราเนาะ เราจะได้ไปดูแลอาหาร ไปปรับพฤติกรรม ไปปรับเรื่องของน้ำดื่มให้เหมาะสมกับระยะไตของเราค่ะ ถ้าเกิดว่าท่านใดที่ได้ผลตรวจมาแล้วดูแล้วไม่เข้าใจหรือว่าไม่มีค่า จี เอฟ อาร์ อยากจะต้องคำนวณนะคะ ส่งผลตรวจมาได้ที่แอดอ้อมสารินีตามที่ขึ้นหน้าจอเลย เดี๋ยวอ้อมจะช่วยคำนวณให้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ